สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านข่าวเด็ดเผ็ดมันวันนี้มีผู้รอบรู้และเป็นนักวิชาการทางด้านการเมืองมาร่วมรายการกับเราสวัสดีครับคุณสันชัยมาศ
สวัสดีครับ
ถามตรงประเด็นเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างนี้คุณอยู่สีไหน
ศรีสะเกษ ผมคิดว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นจังหวัดที่ทำให้บอลลีกภูมิภาคเนี่ย fever มากๆเลยนะครับ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมหมายความว่าคุณอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งธนเนี่ยถนนโล่งรถไม่ติดไปทำธุระปะปังก็ง่ายครับสบายครับ
คุณไปไหนเนี่ย
ผมก็ไปเรื่อยๆของผมอย่างนี้แหละครับ
คุณสันครับ สถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์เป็นยังไง
ก็ยังปกติดีอยู่นี่ครับ
ปกติยังไงมันยังบึ้มบึ้มบั่มบั่มกันอยู่
ก็นั่นแหละครับถ้าวันไหนมันไม่บึ้มบึ้มบั้มบั้มกันไม่วางอะไรกันเนี่ยมันก็ผิดปกติ
ทำไมมันต้องวางระเบิด
มันขี้เกียจถือ ระเบิดลูกหนึ่งหนักเกือบ50 โลเนี่ยเขาจะถือไปทำไมครับมันหนักมันก็เลยเอาไปวางไว้ตามซุกไว้รถทหารบ้างตามสี่แยกบ้างตามมอเตอร์ไซค์ถังน้ำแข็งก็ยังมีนะครับ
เวลาเขาวางระเบิดเสร็จทำไมเขาต้องวางเรือใบ
ผมคิดว่าถ้าสาเหตุที่วางเรือใบเนี่ยมันวางเรือหางยาวไม่ถนัด มันขี้เกียจเอารถลากมามันก็เลยฉวยโอกาสเอาเรือใบไปวางไว้เต็มถนนเพื่อให้คุณกับพ่อคุณเนี่ยมาเล่น windsurf ได้
เหรอ
ครับ
ครับคุณสันครับ
ครับ
ไข้หวัดนกกับไข้หวัด2009อะไรร้ายแรงกว่ากัน
ผมคิดว่าหวัดนกร้ายแรงกว่านะครับเพราะหวัดนกนี่เกิดจากนกปากห่างที่บินหนีหนาวมาจากไซบีเรียประเทศจีนตอนใต้ผ่านมาที่เกาะหำไหล
ทำไม ครับ โอ้ตลกอีกแล้ว
มาพักที่กทม2 คืนนกปากห่างกลุ่มนั้นฉวยโอกาสบินไปสืบพันธุ์กับเป็ดที่สุพรรณบุรีก็เลยติดเชื้อ H5N1 เข้ากรุงเทพ
แล้วเราจะแก้ไขยังไง
ไม่มีวิธีแก้หรอกครับเวียดนามเสียชีวิต10 ศพเพราะไข้หวัดนกเขาไม่กลัวเขาต่อต้านได้
กับ
ในขณะที่ไทยนี่หน้าบางผวากันทั่วประเทศกลัวไข้หวัดนกจะเป็นจะตาย
กับ
ส่งรัฐมนตรีเกษตรไปกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์
กับ
ไปจับมือกับเจ้าที่องค์การอนามัยโลกหรือฝรั่งเขาย่อมาจาก World Health Organization
แปลเป็นไทย
ไม่รู้เดาเอา สั่งให้ประชาชนคนเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดตาดำๆฆ่าไก่ในฟาร์มตายไปหลายสิบล้านตัว
ครับ
รัฐชดเชยราคาเท่าไหร่รายได้ของคนเลี้ยงไก่ก็ไม่ดีขึ้นเนื่องจากแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุด
ไก่ตายมากๆคุณจะทำยังไง
ต้องดึงเสือดึงกุ้งดึงน้ำเต้ามาโปะไก่ให้หมด
เอาออกกบ3 ดอกแล้วครับ
เขาโดนแดกทั้งคณะเลยครับ
ท่านเล่นตลกนะครับ
<laughs> ไม่แหละครับผมก็เป็นปกติอย่างนี้ของผมอยู่แล้วครับ
เลยครับแม่ผมอยากเล่นตลกกับท่านเหลือเกิน
ได้เลยครับ
<laughs> คุณสันครับคุณรู้กฎกติกาฟุตบอลหรือเปล่า
โอ้โหผมเล่นเป็นประจำเลยครับฟุตบอลเนี่ยชอบมากเลยนะครับ
ลูกออกหลัง
ออกหลังเรียกลูก corner
ออกข้าง
ออกข้างเรียกลูกทุ่ม
ก่อนทุ่ม
ก่อนทุ่มก็6 โมงที่ไอ้ควาย
เหรอ <laughs> ถ้างั้นผมอยากทายปัญหากับท่านเหลือเกิน
โอ้ยเชิญเลยครับผมรอนานแล้วครับ
ครับ
<laughs> เชิญเลย
คุณสันครับ
ครับ
ผมอยากจะทราบว่าวัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดร้าง
ไม่ใช่ครับวัดสายตาประกอบแว่น วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดสายตาประกอบแว่น
วัดที่ดิน วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดที่ดิน
วัดรอบเอว
เอ๊ะ
ผมมีแค่นี้
ผมก็มีปัญหาเหมือนกัน
เอาทายมา
พระอะไรมองไม่เห็น
พระอภิริหาร
พระแอบ พระอะไรมองไม่เห็น
พระแอบ
พระตาบอด ง่วย
สงอะไรอยู่ในวัด
ฮานี่ สงน้ำพระ
ว่าไอ้สงสัยหัวเทียนบอด ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาวาน
ปลาจีนบุรีปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาจินบุรี
ปลาลีด
อะไรใหญ่กว่าปารีส
ไม่มี
ปารีสชุบแป้งทอด
อะไรใหญ่กว่าปลาลีดชุบแป้งทอด
ไม่มี
กระทะทอดปลาลีด
โอ้อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปารีส
ไม่มี
รถบรรทุกกระทะ
อะไรใหญ่กว่ารถทุกกระทะ
ไม่มี
ลานจอดรถ
อะไรใหญ่กว่าลานจอดรถ
ไม่มี
ผ้าคลุมลาน
โอ้ด้ามนะครับนี่
ขอโทษครับคุณยื่นทีนี้ให้กูครับ
ครับคนย่นครับ
ครับขอโทษครับ
ผมอยากจะทราบว่า1 2 3 4 5 6 6และอะไร
หกแล้วก็เช็ดสิครับเช็ดเลยครับ
ถูกสิครับ
นี่
ปลาอะไรควายงง
ฮะ
ปลาอะไรควายงง
ปลาซิว ปลาซิว ปลาซิว
เอาละไม่ขำก็ให้มันรู้ไป